คนคบคนคุยของคุณเขาเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังไหมนะคะ คนคบคนคุยนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ จะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ มาดูกันว่าเขาเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังไหมนะคะ คนคบคนคุยนะคะ สองเหรียญสองดาบ พี่หมอขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนเนาะ โอ้ เขาคิดกับคุณในแง่ลบมากเลยนะ ไพ่ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ อ๋อ มันอาจจะเป็นช่วงระยะ ไม่ใช่ระยะแรก คือเขามองคุณน่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ ลุคของคุณ อ่ะจริงๆด้วยค่ะ เขาเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังไหม เขาเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้คนในครอบครัวฟังนะคะ เอาไปเล่าแบบไหน มาดูกันค่ะ คือชัดเจนมากในหน้าไพ่นี้นะคะ เขามองคุณ เขาไปเล่าให้คนในครอบครัวฟังนะ เขาบอกว่าเขามองคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะในสายตาของเขาที่มองคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะ คิดว่าเป็นคนที่เจ้าชู้ คิดว่าเป็นคนที่ไม่เอาใคร หมายถึงคนรอบข้างของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนแบบนั้นในสายตาของเขาที่มองคุณ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ พอได้คบกับคุณแล้ว เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาเห็น คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนใจดี ในสายตาของเขามองคุณเป็นคนที่ขี้โมโหด้วยนะ คุณอาจจะพูดโผงผางไหมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เวลาโกรธ เวลาทำให้โกรธแล้วคุณพูดเสียงดังไหมประมาณนั้นค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเงียบไปเลยก็ได้นะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ เวลาโกรธ คือเขาคิดลบกับคุณมากเลยอะแต่ตอนนี้พอได้คบได้คุยกับคุณแล้วเขาถึงรู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนที่จิตใจดี ถึงว่ามีคนเข้าหาคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เขาบอกว่าเขามองคุณผิดจริงๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต จริงจังกับความรักที่ให้เขาด้วยนะคะ เขานึกว่าคุณจะมาเล่นๆ แต่จริงๆแล้วคุณจริงจังมาก ในสายตาของเขาที่มองคุณแบบนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ เจ้าชู้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่ขี้โมโห เวลาโกรธคือบางคนอาจจะโผงผาง หรือว่าบางคนอาจจะเงียบจนน่ากลัวนะคะ ในสายตาของเขาที่ไปเล่าให้ครอบครัวฟังอะนะ แต่พอเวลาคบกันจริงๆแล้วเขากลับรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมากเลย ถึงว่ามีคนเข้าหาคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คุยสนุก เป็นคนที่เอาใจคนเก่ง คือคนที่อยู่รอบตัวของคุณจะมีความสุขมากประมาณนี้นะคะ และคุณก็มีความรักที่ จริงใจให้กับเขา ประมาณนี้นะคะ อาจจะ มองดูลุคข้างนอกที่ยังไม่ได้คบกันลุคของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เจ้าชู้เลย แค่เป็นลุคนะ เพราะว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองค่ะ เวลายิ้มเวลาหัวเราะ มีคนเข้าหาประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะว่าคุณน่ารักมากแค่ไหนนะ